สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้นะคะแนนจะพามาดูคลังสมบัติ เอ้ยไม่ใช่ เป็นคลัง spare part ค่ะ ก็คือคลังอะไหล่ต่างๆ นั่นเอง ที่นี่นะคะก็จะมีสต็อกสำหรับเตรียมซ่อมเพื่อรองรับการซ่อมสินค้าที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมอนิเตอร์เครื่องสำรองไฟปรินเตอร์หรือว่า power supply ค่ะ ด้วยการจัดเตรียม spare part หรืออะไหล่ต่างๆ อย่างครบถ้วนและครอบคลุมทำให้ทีมช่างของเราสามารถซ่อมสินค้าได้หลากหลายอาการค่ะ และสามารถส่งสินค้าคืนให้แก่ลูกค้าภายในไม่กี่วันหลังซ่อม อีกสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะคะ คือทีมจัดส่งของเราสามารถรับและส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ
เพื่อนำมาซ่อมในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ด้วยระบบการรับสินค้าและอุปกรณ์ ที่สามารถตรวจสอบและสืบค้นข้อมูลประวัติการซ่อมได้
และนี่คือทั้งหมดของศูนย์ Repair Center ของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย